สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการติดตั้ง Apple Ware ของเกม Roblox ต้องติดตั้งตัวแอป Esign หรือ Esign ก่อนนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ nibble dot blogspot แล้วก็เลื่อนลงมาที่ O L D D N S นะครับ แล้วก็แตะเปิดเว็บไซต์เข้ามานะครับ เลื่อนลงมาที่สเต็ปหนึ่งเลยนะครับผม มาที่เว็บไซต์นี้แล้วก็เลื่อนลงมาที่สเต็ปหนึ่งเขาจะมีสอนหรือขั้นตอนวิธีการติดตั้ง ติดตั้งตัว ดี เอ็น เอส ก่อน Next ดี เอ็น เอส ตรงนี้นะครับ กดลิงก์ เลือก Chrome หรือ Safari ก็ได้ โอเค ผมจะเลือก Chrome นะครับ เราก็จะมายังหน้า Firewall หน้านี้ กดแตะที่ Try Now นะ กดแตะที่ปุ่มสีน้ำเงิน แล้วก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่าง จะมีคำว่า configuration profile นะ next d n s dot i o นะครับ กดแตะลิงก์ตรงนี้นะครับ ด้านบนโปรไฟล์เนี่ยมันจะตั้งให้เราแล้วนะครับ ส่วนด้านล่าง name ชื่ออะไรก็ได้นะครับผม พิมพ์คำว่า nipple ก็ได้ พิมพ์ชื่อช่องก็ได้นะ โอเค ใครไม่ทันเนี่ยกดหยุดคลิปดูทีละขั้นตอนนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดต่อไป กดอนุญาต กดปิด แบ็กกลับปัดไปยังหน้า Home นะครับผม แล้วก็ไปที่แอปการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ มาที่ทั่วไป เลื่อนลงมาที่การจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ เลื่อนลงมาที่ Next ดี เอ็น เอส กดแตะ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ตัวโปรไฟล์นี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์เดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่สเต็ปที่สองนะครับผม อันนี้เขาเขามีสอนอยู่นะ เดี๋ยวลิงก์ต่างๆผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็มาที่สเต็ปที่สองนะครับ นี่เลย กดลิงก์ตรงนี้นะทุกคน กดเปิดนะ Chrome Safari ก็ได้ มายังหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นการติดตั้งตัว Esign หรือแอป Esign ก่อนนะครับ ผมขอเรียกเป็น Esign แล้วกันเนาะถนัดปากมาดาวน์โหลดตัว Esign ตัวนี้ โอเค กดแตะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ zip ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ กลับมายังหน้าเว็บเดิมนะครับ นี่ก็จะมี eSync ตัวอื่นให้เราดาวน์โหลดนะครับผม ใครโหลดตัวแรกไม่ได้ที่มันขึ้นเครื่องหมายถูกต้องไม่ได้ให้มาลองตัวอันล่างอันที่สองที่สามที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบาง iOS หรือว่า iPhone iPad เนี่ย บางตัวมันก็จะใช้งานได้ไม่เหมือนกันนะครับผม ใครที่ทำตามตัวแรกที่ผมไม่ได้ก็มาโหลดตัวที่สองที่สามนะ ก็โอเค ถ้าสมมติว่าอันแรก กดแตะแล้วก็กดติดตั้ง แล้วก็ปัดออก ถ้าสมมติอันแรกได้ก็ทำขั้นตอนต่อไปเลย แต่ถ้าอันแรกไม่ได้ ก็ไปลองอันที่สองอันที่สามนะครับผม นี้ก็เปิดขึ้นมานะครับ เปิดแอป eSync ขึ้นมานะครับผม มันจะเด้งหนึ่งครั้งก่อนนะ แล้วก็กดเปิดอันครั้งที่สองนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ มุมขวาด้านบน โอเค เราก็จะได้แอป eSync หรือ Esign มาแล้ว จริงๆแล้ว ลงพวก Scarlet หรือ Toy Store ก็ได้นะ เอาไว้ติดตั้งแอป ไอ พี เอ ทีนี้ก็กดที่ไข่ปลาจุดสามจุดด้านบนนะครับ แล้วก็ Import มาเลือกไฟล์ที่เราได้โหลดมาก่อนหน้านะครับ eSync Send ตัว .chip โอเค ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุด แล้วก็กดเปิดหรือกดแตะเข้ามานะครับ แล้วก็กดแตะที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก unzip เราจะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ แตะเข้ามาที่โฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้ก็มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เราก็มาดูว่า ใครเลือกอันที่หนึ่งนะครับ สมมติว่าเป็น eSync ที่เป็นชันชายตัวที่หนึ่งที่ติดตั้งเหมือนผมเนี่ย เราก็ import ตัวตามชื่อนะ ต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ที่เราติดตั้งนะครับ สมมติถ้าเป็นอันที่สองก็ต้องเป็น import อันที่สองนะทุกคน โอเคเราก็ back กลับมานะครับ สมมุติเป็นอันแรกใช่ไหมชันชายอันที่อันที่หนึ่ง ก็มาดูชื่อนะครับ ดูชื่อแล้วก็กด import โอเค สมมุติถ้าเป็นอันนี้ก็กด import นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขั้นตอนติดตั้งตัวแอป eSync นะครับผม ซึ่งถ้าใครมีพวก Toy Store หรือว่า Scarlet ก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนเอาไว้ติดตั้งแอป ไอ พี เอ ของ Appleware เข้ามาที่เว็บ Safari หรือ Google Chrome ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Appleware อ่า Apple Ware Roblox นะครับ Apple Ware Roblox มันถึงจะขึ้นเว็บไซต์มาแบบนี้นะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าเว็บแรกนะครับ แต่ว่ามันจะโหลดไม่ได้ ต้องมา เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาเพิ่มเติมแล้วก็ มาที่ Apple Ware วี หนึ่งจุดศูนย์จุดหก Official นะครับ แล้วก็กดแตะเข้ามาที่เว็บไซต์ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มดาวน์โหลด กดที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งขั้นตอนด้านล่างก็จะมีขั้นตอนสอนให้เราดาวน์โหลดผ่าน Esign หรือ Scarlet อะไรก็ได้เขาเขาก็จะแนะนำขั้นตอนวิธีดาวน์โหลดนะ แล้วก็มาที่ last version แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งด้านล่าง ประมาณ ร้อย เอ็ม บี นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม บี เนาะ ผมจะตัดคลิปออกให้มันสั้นลง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็มาที่แอป Esign เปิดแอป Esign ขึ้นมา มาที่จุดไข่ปลาสามจุด Import แล้วก็มาเลือก Appleware v หนึ่งจุดศูนย์จุดหก Import เข้ามา โอเค Import ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจะเป็นนามสกุล Appleware วี หนึ่งจุดศูนย์จุดหก นะครับ .ipa แล้วก็กดแตะเลือกเป็น unzip นะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ payload มานะครับ แตะเข้ามา แล้วก็แตะที่ roblox dot app เลือกเป็น signature นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีแดงนะครับผม signature อีกครั้งหนึ่งนะ ที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ install แล้วก็กดกดติดตั้งนะครับ แค่นี้เลยนะครับผมวิธีการติดตั้งแอป Appleware หรือว่าแอป .ipa นะครับ ใครมี Scarlet หรือ Toy Store อยู่แล้ว หรือมี Esign อยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอน Esign ไปได้เลยนะครับ ก็มาติดตั้ง ไอ พี เอ เลย นี่แล้วก็ล็อกอินเข้าเกมของเรานะครับ แล้วก็จะขึ้นคีย์ ส่วนคีย์ Activate Key อะไรเงี้ยก็ไปที่เว็บไซต์มันจะมีหัวข้อให้กดเข้าไปวิธีขั้นตอนหาคีย์อะไรเงี้ย หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ วิธีหาคีย์หรือใส่คีย์เนาะ อันนี้ผมสอนไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ YouTube เขามีกฎ ในการสอนแบบใหม่นะครับ บางอย่างผมสอนไม่ได้แล้วนะครับ บางขั้นตอนผมต้องข้ามไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยทุกคน